สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ แปด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้วันมาทำคลิปพิเศษนะคะ ทุกคนก็เป็นวันพิเศษของวันด้วยนะคะ ก็ วันเพิ่งกลับมาจากไปสาบานตนมานะทุกคนก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่สอบสัมภาษณ์ ยู เอส Citizen ไปนะคะ แล้วก็ได้วันสาบานตนก็คือวันนี้นะคะ วันวันจันทร์วันที่ แปด มกราคมนะทุกคน วันจะบอกว่าไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นแบบนี้ไหมนะคะ ทุกคน คือ ที่ <coughs> ที่วันไปสาบานตนนะคะ ของรัฐวันนะคะ ใน part ในส่วนที่เขตที่วันอยู่นะคะ รู้สึกว่าเขาแบบ ทำงานแบบ neat มากอะทุกคนแบบดีมากนะคะ เหมือนเขาใส่ใจแบบ welcome มากเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนได้อะไรมากนะ เอกสารที่เขาให้มานะคะทุกคนหนึ่งแหละทุกคนจะได้ <laughs> ธงชาติอเมริกันนะคะ <coughs> ธงชาติอเมริกานะคะทุกคน แล้วก็เฮ้ยคูเปอร์คูเปอร์มาแสดงความยินดีกับ mommy อืมสวัสดีครับหน่อยลูก <coughs> ก็ คนที่สอบ ยู เอส Citizen นะคะ ก็จะได้รับธงอันนี้นะคะ แล้วก็จะได้รับแบบซองสีขาวอันนี้นะคะ ก็จะมีเอกสารในนั้นแนะนำนะคะว่าให้ไป แบบฟอร์มที่จะไปกรอกทำ ยู เอส Passport อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ วันก็ได้รับเอกสารแบบหนังสือ congratulation จาก Senator นะคะทุกคน แล้วก็ Congress นะคะ แล้วก็มี Senate อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมี เขาให้มาหลายอย่างมาเลยทุกคนเดี๋ยววันจะโชว์ให้ดูนะคะ <coughs> อันนี้นะคะก็เป็นจดหมายนะคะ จาก ยู เอส Senator ของ Wyoming นะคะทุกคนคูเปอร์อยากคูเปอร์ no คูเปอร์ <laughs> ก็จะ เป็นจดหมายที่ เขียนถึงเรานะคะ แล้วก็เหมือนกับ congratulation อะไรพวกนี้นะคะ รู้สึกว่า เขาทำแบบ ใส่ใจมากเลยทุกคนดูสิ อันนี้นะคะเป็นแสดงความยินดีจาก Senator นะคะของ Wyoming ที่รัฐวัดรัฐที่วันอยู่นะคะ อันที่สองก็จะเป็น United States จาก Congress นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นจดหมายนะคะ ที่แสดงความยินดีด้วยนะคะ วันไม่ทราบว่าที่อื่นได้ไหมนะคะทุกคน <coughs> ที่สำคัญเนาะทุกคนก็จะได้ ใบ certificate นะคะ เกี่ยวกับ ยู เอส Citizen นะคะ แล้วก็วันก็ได้จะ จดหมายอย่างที่บอกนะคะจาก Congress นะคะที่เป็นตัวแทนเข้ามานะคะ แล้วก็ให้จดหมายนี้มานะคะ ก็จะเขียนแบบ แบบ เขาแสดงความยินดีกับเรานะคะ ที่เป็น ยู เอส Citizen คนใหม่นะทุกคน เป็น Certificate แบบ Special นะคะ แบบรู้สึกว่าเขาใส่ใจมากเลยทุกคน ได้อันนี้ด้วยนะคะ วันไม่รู้ว่ารัฐอื่นได้ไหมนะ เพราะว่าวันเคยดูวิดีโอนะทุกคน แต่เห็นแต่ทุกคนได้ใบ certificate แต่ไม่แน่ใจว่าได้อันนี้หรือเปล่านะคะ แต่รัฐที่วันอยู่ที่ที่วันไปทำ oath ceremony นะคะ หรือวันสาบานตนนะเขาให้มานะคะ อันนี้จากคอนเกรสนะคะ ตัวแทนนะคะ อันนี้ไปไป ไป certificate มันอยู่ในนี้มันไม่ให้ดูหรอก <laughs> นะคะ แล้วก็ได้จาก United States Senate นะคะ ก็มีจดหมาย แสดงความยินดีด้วยนะคะ เกี่ยวกับเราได้ เหมือนกับ <coughs> Welcome แบบ Citizen ของ United States คนใหม่อะไรประมาณนี้นะ ก็จะลงลงชื่อนะคะ เป็น ก็เรียกอะไร Senator นะคะ ของ รัฐที่วันอยู่นะคะ แบบคือดีดีงามมากเลยนะคะทุกคน ดูสิ เขาให้มาแบบ ดีนะคะทุกคนแบบใส่กรอบดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะมี เกี่ยวกับ ใครอยากทำแบบ small business อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแนะนำอันนี้ให้นะคะ ก็จะมีตัวแทนนะคะ ให้เอกสารแล้วก็มา congratulation กับเราด้วยนะคะ คือได้รับเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ <coughs> ก็ได้จากตัวแทนของแบบ county อะไรเงี้ยนะคะ ที่ถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโทรปรึกษาอะไรได้ด้วยนะคะ ทุกคน คือได้เยอะมากนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ ตัวแทนจาก คนที่เกษียณหรือ retirement จากที่เคยทำ เขาเรียกอะไร สงครามผ่านสงครามมาแล้วนะคะ ประมาณสามท่านนะ เขาก็ให้ ธงชาติอเมริกันนะคะ อันเล็กๆที่ติดติดเสื้อเรานะคะ อันนี้ นะคะสองอย่างนะคะทุกคน ซึ่งเขาก็จะให้นามบัตรอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ คือดีอ่ะทุกคนเหมือนเหมือนเขาแบบใส่ใจมากนะคะ ที่ที่วันไปสาบานตนนะคะ คือ แต่แต่ก่อนมันเคยดูวิดีโอที่เขาไป สาบานตนที่เป็นรับ สัญชาติอเมริกันนะคะ เห็นเขาได้แต่ใบ certificate แต่ไม่แน่ใจเขาอาจจะไม่ได้โชว์ส่วนนี้ ก็ได้นะ แต่วันได้มานะคะ ก็ได้ธงธงชาติ <laughs> นะคะ แต่ว่าที่ภูมิใจที่สุดนะคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือคือเขาแบบ รู้สึกว่าคูเปอร์ คูเปอร์ why is you so naughty today baby? No. <laughs> คูเปอร์อยากได้คูเปอร์ อันนี้ที่วันแบบ ภูมิใจนะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นจดหมายที่แสดงความยินดีกับเรานะคะทุกคนก็เหมือนกับเขาใส่ใจมากเลยอะ อืมนะ United States นะคะ Senate นะคะ United States Congress นะคะ แล้วก็ Senator ของ Wyoming นะคะที่วันอยู่นะคะ เนาะแบบทุกคน คือ ดีมากเลย แล้วก็ในในพิธีนะคะทุกคนอ่าหลังจากที่เราทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคนที่อ่าสอบ Citizen น่าจะพอทราบนะคะว่ามีพิธีอะไรบ้างอันแรกก็จะเป็นอ่าประธานาธิบดีนะคะวิดีโออ่าของประธานาธิบดีก่อนนะคะแล้วก็อ่าที่วัน อ่าที่นี่นะคะก็จะมีอ่า เขาเรียกอะไรภาษาไทยอ่ะ ศาล courthouse นะคะที่ไปท่านก็จะพูดนะคะแล้วก็มีคน speech นะคะก็คือกล่าวนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นทั้งหมดแล้วเขาก็ให้เราแนะนำตัวนะคะว่า เราชื่ออะไรมางี้มา เป็น ยู เอส Citizen แล้วความรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็มีการพูดแล้วก็แนะนำตัวนะคะทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคน วันก็พูดแบบว่าสั่นๆนิดนึงรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ ในตัวเองแล้วก็กว่าจะสมัคร ยู เอส Citizen เนี่ยวันใช้เวลาประมาณ อย่างที่บอกนะคะสิบปีนะคะในการตัดสินใจนะทุกคนมีหลายๆเหตุผลที่วันเพิ่งจะสมัครนะทุกคนแต่ว่า รู้สึกว่าแบบ <coughs> เอ่อ ที่ไปวันนี้นะคะสาบานตนเนี่ย เขาเรียกอะไรภาษาไทยทุกคนนึกไม่ออก อ่า รู้สึกว่าเขาทำงานแล้วแบบเป็นระบบแล้วก็รู้สึกว่ามัน neat นะคะทุกคนแบบเขาใส่ใจ เขามาแบบว่าเต็มใจแล้วก็แบบ welcome แบบอบอุ่นนะนะทุกคน เอ่อรู้สึกว่า <coughs> ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหมนะทุกคนของวันนี่ อ่าเคยเห็นดูในวิดีโอใน YouTube นะว่าเขาทำอะไรบ้างนะ ก็ทุกคน เอ่อ เขาก็ไม่ได้โชว์มากนะแต่วันไม่แน่ใจว่าจะเป็นไงแต่รู้สึกว่า ภาษาไทยเรียกอะไรอะทุกคนมัน ลืม เอ่อ รู้สึกว่าเขาใส่ใจ มากๆในวันในวันนี้ที่วันไปสาบานตนนะทุกคน การการกล่าวของคนที่ speech นะคะทุกคนก็ speech <laughs> กล่าวดีมากนะทุกคนแล้วก็ อ่า Justice ก็พูดดีมากนะคะ ก็ให้ถ่ายรูปด้วย อ่า บางคนก็มีครอบครัวไป บางคนก็ครอบครัวไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็ เวลาตอนแนะนำตัวทุกคนแบบวันก็จะร้องไห้นะ เพราะว่า <coughs> กว่าจะได้กว่าอะไรเงี้ย บางคนเขาอาจจะว่าง่ายนะทุกคน แต่ว่า คือเวลาเราทำเรื่องเนี่ยเราไม่ได้แบบ จ้างใครไปทำนะ เราสมัครอะไรเอง แล้วคนที่เอ่อชื่นชมอ่ะเอาเอาใช่ รู้รู้แล้วว่าแปลว่าอะไร ชื่นชมการพิธีการของเขานะคะ ทุกคนว่าเป็นพิธีการที่แบบว่า ใส่ใจมากๆนะคะในในเรื่องนี้นะคะ วันนึกว่าจะได้แค่ใบ certificate เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาให้แบบจดหมายแสดงความยินดีจาก senator จาก representative จากอะไรเงี้ยนะทุกคนจาก Congress จาก Senate อะไรประมาณนี้รู้สึกว่าดีอะทุกคนแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เขาให้แพ็กเกจอย่างเช่น ถ้าคุณเป็น ยู เอส citizen แล้วเนี่ยอยากทำธุรกิจเนี่ย small ยู เอส small business เนี่ยเขาก็จะ support อะไรประมาณนี้นะทุกคนก็ Cooper Cooper you cannot lick on my paper นะทุกคนวันนี้วัน ก็มาทำคลิปพิเศษนิดนึงนะคะ ทุกคนในเรื่องอ่า ไปสาบานตนมานะคะ อาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาทุกคนรีบมาทำวิดีโอนะคะ Cooper stop it baby stop โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ ชมคลิปวันตลอดเลยนะคะ วันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะคะ <sighs> ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ วันนี้วันไปแล้วค่ะคูเปอร์อยู่บ้าน แปดเก้า ชั่วโมงเลยทุกคนวันนี้ วันไปถึง <coughs> ที่สาบานตนนะคะ ทุกคนตั้งแต่บ่ายสองมันก็เข้าไปในตึกแล้วก็เช็คอินตอนสองโมง บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็พิธีเนี่ยเริ่มประมาณ บ่ายสามครึ่งนะคะ เสร็จออกมานี้ประมาณสี่โมง สี่สิบห้าหรือสี่โมงห้าสิบนี่แหละทุกคนก็ นานพอสมควร เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ มี ตัวแทนจาก Senate ตัวแทนจาก representative อะไรเนี่ยนะเขาก็มามีการพูดอะไรเงี้ยแสดงความยินดีจับมือหลาย หลายหลายหลายคนเหมือนกันนะคะ ทุกคนที่เขาเป็นตัวแทนมาแสดงความยินดีกับเรานะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่อบอุ่นมากเลยทุกคนวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ คลิปนี้วันก็ไปเท่านี้เนาะอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะทุกคน ก็กำลัง เหมือนตื่นเต้นอยู่นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะทุกคน thank you มากๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน คูบะลุก คูบะยังไง no no ไปแล้วค่ะ ลุกกันเลย No. <laughs> Mm. No, you're not gonna get it. This is for mommy. สวัสดีค่ะ.